อย่าสิไลลืมถิ่นมูลมังตั้งแต่เก่า อย่าสิเผามอดเมี้ยนเสียถิ่มบ่มีเหลือ บัดว่าเทื่อมื้อหน้าสิพาเฮาให้เฮืองฮุ่ง อีสานเฮาพุ่งเจริญขึ้นก็แต่หลังเด้อ การเรียนรู้บ่ได้มีแต่อยู่ในห้องเรียน โลกภายนอกยังมีอิหยังให้เฮาเรียนอีกตั้งมากมาย มาเด้อค่ะ สิพาไปเบิ่งนำกัน
ห้วยเขมร เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่เกิดขึ้นใน ตำบลนาคำ โรงเรียนบ้านนาคำปักแฮดของเรานะคะ ก็เลยใช้ ห้วยเขมรแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีของชุมชน มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำมาหากินของประชาชนในบ้านปักแฮดแล้วก็บ้านหัวขัว ซึ่งเป็นเขตบริการของเรียนบ้านนาคำปักแฮดนะคะ
วิถีชีวิตของ บ้านปักแฮดนะครับ ที่อยู่ในชุมชนริมห้วยเขมรพื้นที่ของบ้านเฮานี่มันสิมีหลากหลายก็คือเป็นหน่อไม้ หน่อไม้นี่คือบ้านเฮานี่ สามารถสิเฮ็ดธุรกิจได้เป็น เบิดปี
จากสภาพทั่วไปของชุมชน โรงเรียนบ้านนาคำปากแฮดได้กำหนดแหล่งเรียนรู้ห้วยเขมรเป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ในการศึกษาสภาพวิถีชีวิตริมห้วยเขมร เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน เรื่องไผบ้านกับการหารายได้ เรียนรู้การหาหน่อไม้และการแปรรูปหน่อไม้ของชาวบ้าน ที่ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชนทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงที่ได้ปฏิบัติเอง และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ได้รับการปลูกฝังความรัก และภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง
วิถีชีวิตของคนบ้านเราก็ทำอะไรบ้างในห้วยเขมรของเราไปหาอะไรหาปลากับอะไรคะตรงนี้ หาปลาหาปูแล้วก็หาหน่อไม้ เท่าไหร่คะลูก1 กิโลแสดงว่าเราคาดคะเนคาดเคลื่อนไหมคาดเคลื่อนใคร3 กิโลคาดเคลื่อนต้องกี่กิโลคะ2 กิโล เดี๋ยวได้ให้จับดูค่ะก่อน
นักเรียนเรียนรู้ประโยชน์ของการแปรรูปเป็นหน่อไม้ส้ม และการถนอมอาหารทำให้มีหน่อไม้ส้มรับประทานทั้งในหรือนอกฤดูกาล เนื่องจากในฤดูกาลนั้น มีหน่อไม้จำนวนมาก ถ้ารับประทานไม่ทันหรือปล่อยไว้ ก็จะทำให้แก่และรับประทานไม่ได้ แต่ถ้านำมาถนอมอาหาร ก็จะทำให้สามารถเก็บไว้ได้นาน ในฤดูกาลที่หน่อไม้มีราคาแพง หรือหายากเมื่ออยู่นอกฤดูกาล ในการศึกษาการประกอบอาหาร แกงหน่อไม้ เป็นการฝึกทักษะกระบวนการการทำงานเป็นกลุ่ม ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตนเอง และเห็นคุณค่าของอาหารท้องถิ่น ว่าสามารถสร้างมูลค่าได้
วันนี้ พวกเราได้เรียนรู้การวัดการชั่ง และวาดภาพหน่อไม้ สนุกและได้รับความรู้มากครับ ขอบคุณครับ
เรียนรู้และได้ลงมือปฏิบัติการประกอบอาหารพื้นบ้าน ซึ่งเป็นอาหารที่ได้จากธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นและมีอยู่ตามฤดูกาลเพื่อนำมาประกอบอาหารเป็นอาหารบริโภคในชีวิตประจำวัน ได้ฝึกปฏิบัติเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านการแปรรูปหน่อไม้ เพื่อให้อาหารเก็บไว้นานๆ สามารถรับประทานนอกฤดูกาลได้ ซึ่งเราสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราดีใจและมีความสุขมากค่ะที่ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์และเรียบง่าย รวมถึงลองใช้วิถีชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบสวยๆ ได้เรียนรู้วิธีการหาหน่อไม้และการแปรรูปหน่อไม้ ซึ่งเป็นรายได้หลักของคนในชุมชน ได้ทำกิจกรรมสนุกๆใกล้ชิดธรรมชาติทำให้ร่างกายและจิตใจได้รับการพักผ่อน เรารู้สึกรักในท้องถิ่นของเรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ